ครับ
คุณนนนท์คุณมาร่วมงานเลโก้กับ Formula One เป็นไงบ้าง
ครับ
คอลเลคชันนี้ถูกใจไหม
เออเรียกว่าเป็นช่วงหลังๆนี้แล้วกันช่วงหลังๆเนี้ยรู้สึกว่าค่อนข้างมีความผูกพันกับ Formula One เยอะ เพราะว่าโปรดิวเซอร์ที่ทำด้วยกันเนี่ยคือเขาดู Formula One แล้วเขาก็เริ่มแบบ เนี่ยนนนท์มันต้องอย่างนี้มันดูที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยแบบการแข่งมันสนุกอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกโชคดีที่ได้มาที่ได้มางานนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นการ collab ของเลโก้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเออใครที่เป็นแฟนเลโก้ก็ต้องควรค่ากับการสะสมจริง
แสดงว่าโดนมันป้ายยาเรื่องความเร็วเรื่อง Formula One
ๆใช่แต่แต่ก็ขับรถไม่เร็วอยู่ดีนะก็เป็นคนกลัวอยู่ดี
เออ
เป็นคนกลัวอยู่ดี
แสดงว่าความเร็วกับนนนท์ตรงข้ามกันอยู่แล้ว
เออผมเน้นชิวๆถ้าผมขับรถก็คือขับรถฟังเพลง
เออ
นะฮะฟังเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคขับมองฟ้ามองนกอะไรอย่างงี้ไป
ไม่เหมือนที่พูดบนเวทีเมื่อกี้เหรอ
ไม่ไม่ก็หมายถึงว่าถ้าเราต้องเป็นนักแข่งจริงๆอ่ะเราก็ต้องแบบว่า
เออ
เราก็ต้องเออแสดงว่าถ้าเราเป็นนักแข่งเราต้องไม่กลัวความเร็วไงแต่เราไม่ได้เป็นไง
อ่า อ่า
แต่ตอนนี้เราไม่ได้เป็นไง
อ่า
เราก็ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องกลัวความเร็วเพราะเราไม่ขับเร็ว
ใช่ ใช่
เออ
อ่ะกับทำเลโก้ล่ะ
ครับ
เคยต่อเลโก้ที่เป็นรถ Formula บ้างไหม
เลโก้ส่วนใหญ่ผมจะผมจะไปก่อนหน้านี้มันจะมีแบบคอลเลกชันหลายๆอันที่อ่ามีมาเวลมีดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อมี ไททานิกมีมีเรียกว่าเป็นของแบบพวก เอ่อสิ่ง โทษนะฮะเอ่อโทษโทษโทษไทยรัฐด้วยนะครับเอ่อแบบสิ่งประติมากรรมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าที่มันเป็นแบบว่าพวก architect อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าจะเป็นสายนั้นซะมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วพอพอได้ร่วมมางานเนี้ยแล้วเหมือนช่วงเนี้ยเราได้ยินคำว่า Formula One บ่อยมาก ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราต้องเริ่มศึกษาอย่างจริงจังละ ใช่เราก็เราก็คิดว่าน่าจะเอ่อโดนสักอันสองอัน
เออจนจนได้มาร่วมงานกับเขาเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
เอาฝากคอลเลคชันนี้กับเลโก้
ครับก็ใครเป็นแฟนเอ่อทั้งเลโก้แล้วก็ Formula One นะครับก็อย่าลืมนะครับควรมีไว้ในครอบครองนะครับของมันต้องมีจริงครับ
มามาถึงลุคลุคนี้ค่ะ
เออลูกวัน
ครับ
ถูกใจ
นี้เออ
ถูกใจสุด
ไปเห็น ไปเห็นอะไรมาทำไมเราได้แรงบันดาลใจทำ
ไม่คือคือเราก็เอ่ออ่ะช่วงช่วงวันสองวันก่อนหน้านี้เรามีงานที่นี่พอดีเป็นเอ่อพารากอนเอ่อแฟชั่นเทรนเวิลด์เทรนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งซึ่งหมายความว่าก็เหมือนกับได้มีการคุยกับทางคุณก้องไฮซาลอนว่าแบบว่า เหมือนคุณคุณก้องเขาแบบว่าไปตัดผมกับเขาแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนแบบ ลองแบบลองถามดูว่าเออแบบอยากทำอะไรใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่างานมันแบบคือเรายังไม่ได้มีโปรเจกต์โปรเจกต์ยาวๆใหญ่ๆที่แบบว่ามันต้องแบบ keep ทรงนี้ไว้อะไรเงี้ยชช่วงนี้เราค่อนข้างฟรีก็เลยแบบว่าเขาก็เลยเราก็เลยแบบว่าเอ้ยงั้นลองทำสีผมได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบว่าทำการบ้านมาให้ว่าควรสีไหนตัดทรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าก็เกิดเป็นลุคนี้ขึ้นมาครับซึ่งเพื่องานวันนั้นโดยเฉพาะเลยใช่แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวกลับละ
ๆหรอแล้วพอ อ่ะ
กลับแล้วคือมาย้อม
อยู่
ใช่
กลับย้อมสีกลับ
ใช่เดี๋ยวย้อมสีกลับแล้ว
กี่วันแล้วเนี่ย
เออสองสามวันสามวันสามวันประมาณสามวันสามวัน
เออ
อะไรนะครับ มันก็แปลกตาดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำสีผมขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยคือตอน Jungle ที่ทำสีผมมันก็จะมีความแบบคล้ายๆสีเดิมแต่สีอ่อนลงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพอพอมันไปขั้นเนี้ย ก็ สนุกดีเหมือนกันใช่
มันมัน
คุณคุณนกคุณนกคุณนกห้างว่าไงบ้าง
เพิ่งเคยฟอกเพิ่งเคย
อะไรนะ
เห็นตรงรูปนี้แล้วคุณนกห้างไงบ้าง
ไม่ทุกคนก็ทุกคนก็ตกใจเพราะว่าไอตอนเราเดินไปห้องแต่งหน้า เราก็ใส่ beanie เลยเราก็ใส่ beanie เลยเราแบบไม่ให้ใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเปิดทุกคนก็แบบฮะทำตอนไหนไปทำตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วนนเหรอ ก็คือประสบ
อะไรนะครับ เขาก็เขาเขาก็ชอบกันนะครับเขาก็ชอบกันหรือหรืออาจจะมีไม่ชอบบ้างแต่ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
แล้วเราถูกใจเราไหมเพราะว่ามัน complete look ออกมาแล้ว
มัน มันดีนะแปลกตาดีอะไรเงี้ยเราก็เรารู้สึกว่าเราก็หลังๆก็เราก็สนุกกับ อะไรอย่างนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยแบบการการแต่งตัวการหา หา inspire ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เหมือนแบบว่าก็ได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วก็รู้สึกว่าเอออันไหนไม่เข้า ก็เปลี่ยน <laughs> แล้วก็ไม่ต้องทำอีกนั่นเอง
คนก็เลยนึกว่าเอ้ยลุคนี้จะมากับเพลงใหม่
เออใช
อะไรอย่างนี้
่
อ๋อเพลงใหม่ไม่ใช่ลุคนี้แน่นอนครับ
<laughs> เออคิดว่าลุคนี้มาทำเพราะเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออเพลงใหม่
เออ
อีกลุคนึงอีกครับ
หรอ
ใช่
มันจะ
คือ
ฉีกว้าวกว่านี้หรือว่ายังไง
ก็ไม่กล้าบอกว่าจะวางไว้อีกไหมเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปยื่นใบ
อ๋อ
ต้องต้องไปยื่นคำขออนุญาตจากเอ่อห้องหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าคือเหมือนกับว่ารอบเนี้ยที่มันที่มันผ่านอนุมัติเนี่ยเพราะว่า เออเราบอกว่าเราย้อนกลับ
เอา
เราย้อนกลับแป๊บเดียวไม่นานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือช่วงอาทิตย์หน้าเราก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบว่าอาจจะใช้ชีวิตด้วย ผมสีนี้ไปสักพักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาก็พอกลับมาทำงานต่อก็ย้อมกลับเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่
งั้นงานเพลงไปยังไงฮะอันนนท์
อะไรนะครับ
งานเพลงยังไงแต่คิวจะมาตอนไหนอะไรยังไงสำหรับปีนี้
เออ ยังไม่อยากกล้าฟันธงเลยครับเพราะว่าคือเหมือนกับว่าเอ่อบั้มต่อไปที่เรากำลังจะทำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอยากให้มันแบบ คือบั้มแรกมันมันเด็กประมาณนึงหมายถึงว่าในแง่การหาตัวตนของแบบ character ศิลปินหรือว่าแนวที่ตัวเองถนัดอะไรอย่างเงี้ยพอได้แนวทางชัดขึ้นอะไรหลายๆอย่างคือเราก็อยากจะทำให้บั้มต่อไปมันมีความโตขึ้นมีความจริงจังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็อยากให้เราติดตามเพราะว่ามันก็ค่อยๆ develop ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่ารออีกอีกนิดนึง
อีกอีกอีกรออีกรออีกเหมือนรอ
อีกนานไหม
Scarlet อะครับ
อ๋อ
เออเออกำลังจะถามมาดีแหละระหว่างงานเพลงกับอะไรแต่จะมาก่อนกัน
เหมือนรอ Scarlet ผมว่าพอๆกัน
โห
<laughs> ผมว่าพอๆกันใช่เพราะว่าตอนนี้ก็ทุกคนก็เรียกว่าเออเต็มตัวเพื่อ Scarlet อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมมันถึงนานจังเลย
อะไรนะครับ
ทำไมมันถึงนาน
คือด้วยเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ ที่สุดของค่ายเนี่ยมั้งครับด้วยนักแสดงที่มันเยอะมากๆคิวที่จัดสรรค่อนข้างยากซึ่งแต่ละคนก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปเอ่อไป
ต่าง
บางคน Friend of House ของแบรนด์นู้น Friend of แบรนด์นี้เอ่อ Fashion Week ก็เพิ่งผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วทางค่ายก็อยากให้งานมันออกมาดีที่สุดด้วยรายละเอียด คือได้ยินมาว่าแบบการดีไซน์ชุดเปลี่ยนไปหลายรอบมาก บทแก้ไปหลายรอบมากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าอยากให้มันดีที่สุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราก็ต้อง detail เยอะ
ใช่เราก็ detail เยอะส่วนเรา part เราก็ก็เข้าฟิตเนสอย่างเดียวเลยครับ
อ่ะเราต้องเตรียมตัวอย่างเขาฟิตเนสอย่างเดียวฟิตหุ่นอย่างเดียว
ใช่ว่าบทบทมันมีความมันมีความเป็นอะเป็นองค์ชายเป็นทหารเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ค่อนข้าง need นิดนึงของเรื่องนี้ ซึ่งเราก็เห็นสมควรว่าจำเป็นที่เราต้องทำสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องฝึกอย่างอื่นอีกไหมนอกจากว่าเออกับเตรียมเตรียมร่างกายแล้วอย่างวีก็ต้องฝึกขี่มงขี่ม้าอะไรเงี้ย
อ่ะมีก่อนหน้านี้ช่วงก่อนหน้านี้ที่เห็นเห็นกันก็จะมีฝึกขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมีแบบอ่ะคิวบงคิวบูก็ต้องก็ต้องเรียนกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ร่างกายมันต้องพร้อมอะเนาะ
ใช่ร่างกายมันต้องพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะยังไงอย่างน้อยมันก็ต้องมีซีนถอดโชว์ถอดเสื้อโชว์อยู่แล้ว
อันนั้นไม่รู้ อันนั้นไม่รู้ อันนั้นเราเราติดตามกันเอาเองนะครับ
แต่คุณก็ต้องพร้อมมะ
อะไรนะ
แต่คุณก็ต้องพร้อม
ไม่ผมก็ต้องเป็นทหารอยู่แล้วไงใ
เอ
อ่ามัน
ช่ มันก็ต้องแบบ
อ
ต้องพร้อมไง
มันก็ต้องร่างกายพร้อมที่จะเป็นทหารจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
อดรอนานแค่ไหน
ตอนนี้มาตอนนี้มากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยความพร้อมการเป็นทหารมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
อะไรนะครับ เออประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ค่อยๆไป
ไม่ไม่ไม่
ค่อยๆไป เพราะไม่งั้นมันจะมันจะมันจะอาจจะไปเร็ว แต่มันเด้งกลับเร็วเหมือนกัน
อ๋อก็
ค่อยๆไปแบบอย่างมีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยใช่ให้มันแบบว่าระยะยาว
โอเค
เออแต่ปีนี้จะได้ดูกันไหม Scarlet
ปีนี้ไม่ได้ดูแน่นอนครับผมพูดไว้เลย
ฟันธงเลยเหรอ
จะมาต้องเหรอ
ฟันธงเลย ไม่เพราะว่ายังไงอะคือโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ยาวอยู่แล้วแล้วหมายถึงว่า detail แต่ละซีนอะมันค่อนข้างใหญ่มากๆอะไรเงี้ยแล้วด้วยนักแสดงที่มันค่อนข้างเยอะซีนหนึ่งที่แบบ มีเข้ากันพร้อมทุกคนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันใช้เวลา process ค่อนข้างนานอะไรเงี้ยซึ่ง ยังไงผมว่า ส่วนตัวผมอะถ้าถ้าเรียนถ้าเรียนนิเทศมาประเมินไปแล้วน่าจะเกินแปดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่
แปดเดือนยังต่ำ
น่าจะเป็นประมาณนั้น
นะโอเครอ
ใช่แต่ไม่รู้นะไม่ต้องมาเชื่อผมนะ ไม่ต้องมาเชื่อผมนะ
เอ้า
ผมแค่ประเมินของผมเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่าขอบคุณ
ใช่ก็ฝากติดตามครับฝากติดตามครับ
ครับขอบคุณนนท์
ครับ